คุณคะ อันนี้กระเป๋าเงินของคุณ
นี่แก ไอ้ขอทานขี้ขโมย แกเอาเงินฉันไปเหรอ
เปล่านะ เห็นกระเป๋าคุณตกก็เลยเก็บมาคืน
อย่ามาโกหก แล้วเงินนั่นอะอะไร มันเงินฉันแน่ๆ เอาคืนมา
เฮ้ยนี่คุณเงินของฉัน
ไปไกลๆซะ ไอ้ขอทานขี้ขโมยเอ้ย
นาย ข้างนอกมีอะไรเหรอ เสียงดังเอะอะโวยวายไปถึงในครัวเลย
สงสัยมีเรื่องกันนิดหน่อยอะ เดี๋ยวฉันมานะ น้องคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเข้าไปคุยกันในบ้านก่อนนะคะ ค่อยๆลุกค่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะคะ
อ่ะ กินซะ จะได้มีแรง
แต่ผมไม่มีเงินเลยสักบาทครับ
กินไปเถอะไม่ต้องเกรงใจนะ
อันนี้ขอถามมาสิ เห็นมานั่งขอทานอยู่หน้าบ้านทุกวันอ่ะ จะเอาเงินไปทำอะไรนักหนา
ผมไม่มีครอบครัว ไม่มีบ้าน ผมจบแค่ป หก ผมก็เลยหาเงินเลี้ยงตัวเองเพื่อจะเรียนต่อครับ
งั้นกินข้าวไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันมา
ขยันจริงเลยนะพอ จากเด็กสาวหน้าหวานตอนเนี้ยเป็นสาวหล่อไปแล้วเนี่ย แล้วแกใกล้เรียนจบหรือยัง
ใช่ครับใกล้เรียนจบแล้วครับ ขอบคุณพี่ที่ให้โอกาสผมนะครับ ผมจะทำมันให้ดีที่สุดครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก อีกอย่างแกก็ไม่ได้ทำงานฟรีนี่
ขอบคุณมากๆนะครับ
นี่นะ ถ้าแกเรียนจบอะอย่าลืมฉันนะล่ะ
ไม่ลืมแน่นอนเลยครับพี่
ไปละทำงานต่อเถอะ กาแฟได้แล้วครับ เอ้าพอ
สวัสดีครับพี่
เป็นไงมาไงเนี่ย
ผมเรียนจบแล้วนะครับ และผมก็มีบริษัทเป็นของตัวเองด้วย
โอ้โห พี่อะดีใจด้วยนะ
ผมต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ ที่วันนั้นพี่ให้ทุกอย่างสำหรับผม จนผมได้มีวันนี้
โอ้โห พี่ไม่ช่วยพอทุกอย่างหรอก พี่ช่วยพอแค่ที่อยู่อาศัย ส่วนเงินค่าจ้างอ่ะ ไม่ใช่เงินพี่สักหน่อย
อ้าว แล้วเป็นเงินของใครล่ะครับ
เป็นเงินของฉันเองแหละ
เอ๊ะ นี่มันคุณ
ใช่ คนคนนั้นอ่ะ คือทรายเพื่อนของพี่เอง
อืม แต่ว่านี่มันอะไรกันนะครับ ผมงงไปหมดแล้ว
ก็ตั้งแต่วันแรกอะที่ฉันเจอนายอะฉันก็เลยขอร้องให้เวิร์ดน่ะช่วยจ้างนายทำงานเองแหละ
อะไรของแกวะเนี่ย
ฉันสงสารน้องเขาว่ะได้ยินแกเล่าก็คล้ายๆน้องฉันเหมือนกันนะ
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ แกจะเอาไงอ่ะโอ้
โอ้ยฉันไม่ได้ให้แก ฉันให้แกเอามาให้น้องเขา แล้วก็รับน้องเขาทำงานด้วยนะ หาที่พักดูแลน้องเขาด้วย แต่ไม่ต้องบอกนะว่าฉันเป็นคนให้
ทำไมคุณถึงทำแบบนั้นล่ะครับ
ก็ฉันน่ะเห็นนายเป็นคนขยันซื่อสัตย์แล้วก็ใจดี บริษัทที่จ้างนายทำงานน่ะก็บริษัทของฉันเองแหละ เพราะว่าฉันน่ะอยากได้นายมาทำงานกับฉัน
คุณทรายอ่ะเขาเลยอยากได้คนในพื้นที่ แล้วก็คนซื่อสัตย์อย่างนายอ่ะมาบริหารกิจการต่อที่นี่
เอ๊ะ คุณใช่คนที่ผมเก็บกระเป๋าตังค์ได้วันนั้นหรือเปล่าครับ
เรื่องเมื่อตอนนั้นน่ะฉันขอโทษด้วยนะ ฉันน่ะเป็นเลขาแล้วก็เป็นน้องสาวของคุณทราย ถ้าไม่ได้นายในตอนนั้นน่ะก็ไม่มีฉันในวันนี้ พี่คะ หนูขอกินด้วยได้ไหมคะ
ได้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  นั่งก่อนสิ อ๋อ คุณใช่คนที่พลัดพรากจากพี่สาวใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว แล้วพี่สาวของฉันอ่ะ ก็คือคุณทรายนี่แหละ
ฉันดีใจมากนะที่พิงค์ยังปลอดภัยอยู่ แล้วพิงค์อ่ะก็เล่าเรื่องของนายให้ฟังเยอะเลย
ฉันขอบคุณนายมากนะ ที่นายอ่ะคอยใจดีกับฉัน
แล้วทั้งหมดที่นายได้รับอ่ะก็คือผลตอบแทน
ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ เป็นยังไงบ้างคะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยดูคลิปของพวกเราจนจบด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ขอฝากเพจน้องใหม่ของเราชื่อเพจ
อบอุ่นชาแนล ค่ะ แล้วก็ฝากขอบคุณ ชุดเสื้อผ้าสวยๆนะคะ จากคุณเอิญสตูดิโอค่ะ
นี่ไหนครับน้องน้องๆโชว์เสื้อผ้าสวยๆนะครับชุดที่เราใช้แสดงนี้เป็นเสื้อผ้าสวยๆจากคุณเอิญ คุณเอิญสตูดิโอนะครับใน นี่ ต้องบอกเลยว่าเสื้อผ้าได้รับความอนุเคราะห์เสื้อผ้าสวยๆจากคุณเอิญสตูดิโอนะครับผมสวยไหมครับ เราต้องขอฝากเพจน้องใหม่ของพวกเรานะครับในเพจของอบอุ่นชาแนลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
อ๋อกะไปเอเลย
อ๋อ อ๋อตะกี้เอไปแล้วอ๋อ
ตัว ตัวกระต่ายมันอ๋อ